มันหนีเลย
มอ
ไปงามไป
คุณน่ะ ความลายมัน
<laughs> บ่เคยเห็น
มอ
ไปยามไปมา
มอ
ข้าเจ้าบ่เคยเห็นนะ โอ้โหอึ้งกันทั้งบางครับ
มออันน่ะไปห้องแบบนี้เด้
อันนั้นเหรอวะ
ห้องซื้อแล้วเนาะ
สมเกี้ยงไป แป้ง
มอ อาด
โอ้โหครับ
อาด เสียวตัวนะอาดเอ้าอาด
อึ้งกันทั้งบางเลยครับ
มอ
ไปยังไป
สองสี่ล้านหนึ่งเลย
ถึกเหมือนถึกสต็อปไปนะ
มอเอากินยากินยาลูก คนน่ะ
ลองมันดีดดิ ไปตรงไป
มอให้มันแล่นเดี๋ยวเขาตายเห็นเดี๋ยวเพื่อจะรับผิดชอบ
ย่างไปตรงไปนี่ ก็แล่นเนียเนาะ
เขาแล่นพระท่านอ่ะมอ
ตรงไปแล้วนี่มันบ่มันไว้เคยไปหามัน
เสียเข่ง เอากินยาลูกอารมณ์ดีนะสันหา มอ คนบ่มักท่านเอ้ยคนบ่มักเลยโอ้โห
ย่างไป มาร์ค
นั่นเขาเรียนเขาบ่ได้ดิ มอ ตายนี่หนีปีงนี่ มอเพิ่นเบิ่งหยังหั่นนะ บ่เห็นซูมบ่ได้
อึ้งกันทั้งบางครับตอนนี้
อ่ะมอกินยาลูก
ลองถือมันดีดดิ
อ่ะ กินยา มอ ตัวนั้นมันตัวย่างเห็นแขว
สตาร์ฟไว้บ่นี่หรืออะไร
ย่างไปเลย
มอ
มอไป ย่างไปพุ่นน่ะ
มันสนดิแปง
บ่สน
โยนให้มันเลย
เอาลูก
<laughs> กูยานวะ อย่าที่แปลงระวังนี่หานา
โอ้ย
ย่างจะมันย่างอะไร เนี่ยมันดีนไหม
มอ
ถอดเกือบ ระวังนี่มันซนมือสิ
เอาลูกกินยา
โยนอะไรก็ได้
มอ เอา กิน
อึ้งกันทั้งบางครับ
มองอะไรไม่เคยเห็นคนสวยหรือไง
แล้วตอกไว้อยู่ ไม่ดี มันทองแล้วตัวนี้
ตัวผู้นะ
ตัวหัวคือใหญ่เลย
ตัวผู้บ่ใหญ่ มอ มอกินกินยา
ตัวแม่บ่นะ
มันที่ไม่ห่ำเด้
แม่ย่างซอแม่ลูกนะบ่เคยเห็นว่านางเบิ่งอึ้งนิ่งเลยนะ แม่คือจังสตาร์ฟไปเลย
มอ
บ่ต้องญาตินี่นั่งเลยเล่นคือเอาเร็วติงที่มาถ่ายตัวดินี่
มอ
มอนี่นะ เขามันไล่เฮาเดี๋ยวเห็นอะไร
มันคือ อันนี้ลูก
เดี๋ยวพี่เห็นที่แปลงให้มันไล่สิเซ็ตดิ
มอ
มันกินอยู่อ่ะ
อันนี้ลูก
กินวะ
มอ
กินอยู่แล้ว
เอากินเด้อเออเอากินข้าวลูก
เอาถ่ายดู
ก็ถ่ายแล้วบ่ แซ่บบ่
ในที่สุดก็ประสบความสำเร็จครับโอ้โห
เออแซ่บเอากิน กินกิน
มันกินใบนี่บ่
เออมันมักใบอันนี้ใบมนนี่เนี่ย
เอาเพิ่งหูจักวะ
เจ้าเนาะเขาเคยเลี้ยงควาย ควายดิควายตัวนี้เขาเคยเลี้ยงอยู่เงิน แซ่บบ่ลูก คุณว้า
เอาถือถ่ายดู ถือถ่าย
ยังได้นะ
เคมีเหรอ
เออ มาลูกมันกินหมดแล้วมันแซ่บนะเออดิ
หมอ
เออตัวผู้เลย
เอาถ่ายดู มันอยู่ใกล้นะ
เขาจับถ่ายแล้วบ่
ครับถ่ายแต่อยู่ใกล้นะ
บ่สิเอามาทางนี้ แซ่บบ่
มันดีดดิ
เออกินให้แหละกินให้แหละให้ออกแล้วนะ
แป้งจับหัวมันดู
อ๋อ เอออิหยังคะลูกเออ อิหยัง เออมึงอย่าเฮ็ดให้กูได้กูตายดิ
<laughs>
อิหยังลูก
เอาถ่ายดูถ่ายใกล้ดู มึงจับมันไหนถ่ายดู
บ่อ่าน เออมึงกัดกูตายดิเออเสี่ยวกันเสี่ยวกัน
มันกัดดิ พอเห็นมา
เออมันอยากหยอกนะ
หมอ
เออ
<laughs>
มันคักอ๋อ ว่า
หมอ
อึ้งเลยเคมีหน่อยหั่น อ๋อตัวผู้เป็นยังไง ไปมาบ่ เออ เออเลียมือ
<laughs> ถ่ายดูเป็นไงเอานี่เร็วภาพมันยังคักนี่นะ
บ่จับนะเฮาตายดินี่เฮาตายนี่ดิ
บ่ตายแล้วจับนี่
บ่ เออ
มันบ่เห็นนี่นะ
มาจับแลมึงยัน
บ่จับกูยานวะ
เออมันบ่ให้จับแล้วไปพอละ มันสูนนะ
ไปแม่ต่อบันนี้ตัวไป ไปแล้วไปแล้ว อึ้งกันทั้งบางถือสตาฟไว้บ่นะ1 2 3 4 5 6 7
ล้านหนึ่งได้ล้านหนึ่งถ้าขายนะ
ถือสตาฟไว้นะ
1 2 3 4 5 6 7
ไปแล้ว เอาแม่ต่อ
ตัวละล้านตัวละแสน
แม่น้ำต่อนะ
ไปจับด้วย
บ่
เออไปจับมันเด้อ
ย่ามันกัดย่ามันซนนะ
มันบ่สน ควายมันก็คือคนนั่นแหละวะ ไปเบิ่งสองตัวนะอึ้งเลย
เมียบแล้ว
ไป
กินน้ำ กินหญ้า แป้งไปลกใบนี่มันอีกดู
มันแล้วมันบ่มีเลยนี่ ทำบ่มาด้วยเนาะ
โมมีเนี่ย
มันกินอยู่แบบนี้
ฮะ
กินอยู่แบบนี้
อย่าไปเหียบตัวที่มันโบกินเนะ
การบ่กินมันสูนเด้มันเตะเด้
งานแล้วมันสิเตะกูนี่จักหน่อยนี่กูยานนี่
บ่ มันแซ่บแบบนั้นลีก
นี่นะ ใบนี่กินมั้
เออจับให้มันเด้อ
เอาใบอย่างมานี่
แบบนี้มันกินอยู่จับให้มันอะ
เอา กินอยู่แล้ว อย่ากัดกันดิ
มันบ่กิน
หมกกินเอา
บางทีมันกินเยอะให้มันดมก่อน
เอามึงถือกูยาน มันซนกูเห็นอะไร
กินได้ลูก อ่ะ บ่กิน
หมกกิน
อ่ะ
กินหญ้านะไปหาใบใหม่มาไหมใบเก่านี่
มันบ่มีใช่ไหม
หมูมีอะไรแถวเฮามีหลายบ่
เออแถวเฮามีเลยมันหมดพัน
โอ้ไม่กินหญ้านี่ไหม
เฮ้ยออกไปมือแล้วมันกินข้าวมันซูน ก้า หมอ
กินเป็นตาแซ่บแท้
คือกินก็กินน้ำมัน
สองแม่ลูกนะเบิ่งยัง แมบแล้วมันตอนมันแมบมันน่าจะขายตอนมันแมบขี้ตมแล้วมันขักนะ
ปุ่นเสียวตัวนั้น
เบิ่งยังนะ จ้องเบิ่งนะ แมบแล้ว บัดตอนเราอยู่กับบ่แมบนะขี้ตม บ่แมบกับเมื่อดิอย่าไล่กันดิ ไปเด้อ โอเค เจอกัน กินหญ้าต่อเซยอึ้งกันทั้งบางครับเหมือนสตาฟไปเลยครับตัวนั้นก็สตาฟ เอาจบครับคลิปควายครับคลิปนี้